ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นรอกมือสองครับเป็น เป็นแบรนด์ของอ่า Diamond Mi-Con ครับ สองศูนย์สองครับนี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ก็ขนาดก็ประมาณเบอร์ ประมาณเบอร์ สองพันห้าร้อย ครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะ หรือ สามพัน ครับประมาณ สามพัน ไม่เกิน สามพัน ครับแล้วก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะ ผลิตนี่ครับ Made in Japan เป็นรอกอาเบรกท้ายครับ สปูลเป็น น่าจะเป็นเมกะไลท์นะแต่เป็นรอกรุ่นเก่าๆผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นเมกะไลท์ครับ อ่า body เป็นโลหะครับนิ้วรอยก็ ก็ยังโดยรวมก็นี่ครับมีสีลอกตรงที่ ขา จับคัน ที่เหลือโดยรวมก็ ยังดูดีอยู่ครับ หมุนเดินหน้า ลื่นประมาณนี้ครับ การหมุน ย้อนกลับทำงานปกตินะครับมีสวิตช์ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเร่งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดี นี่ครับขนาดใส่สายก็ตามที่เห็นเลยครับ รอบอยู่ที่ สี่จุดแปดต่อหนึ่งครับ สปูลถอดได้ครับ สปูลข้างในแกนเป็นแบบนี้ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ เบรกท้ายก็จะไม่ค่อยแน่นมากนะครับสามารถไปปรับตั้งได้นะ ก็ประมาณนี้ครับก็ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ ทักแชทสอบถามได้ครับ